ครับมื้อนี้เกษตรซิ่งบ้านนากสิพามาเบิง รถไถยันม่า57ยกร่องมันครับวันนี้ มานี่มาแล้วเจ้า57ยกร่องมันได้สวยๆ มาแล้วตัวแรงของประจำหมู่บ้าน ไปแล้วครับ ยกล่องสวยๆได้มาตรฐานต้องคันนี้เลย ยันม่า57แรงถึงใจถึงไหนถึงกัน ดู สวยงามทีเดียว พอดีเป๊ะ ไม่มีเล็กมีใหญ่ครับ ฝีมือจริงๆ นิ่งจริงๆ ไปแล้วครับคลิปนี้พอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
หมาจะมากินน้ำ มา ไปไล่หมา